ชื่อพรีมนะคะประธานชมรมเยาวชนดีเก่งกล้าของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ
พี่เรียนคณะอะไรพี่
คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อภาษาอังกฤษโอ้เด็กดี
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปีไหนนี่
ปีหนึ่งค่ะเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่ง ประธานชมรมปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้โหขนาดเลยครับทุกคนดิปีหนึ่งยังเป็นประธานชมรมได้สลามอะลัยกุมสวัสดีครับนี่ก็มาพบกับช่อง My Min Channel นะครับนี่พบกับมินครับวันนี้มินจะมี หลังจากที่ช่องของผมไม่ได้แบบหายนานประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็เนื่องจากแบบมีการเรียนหรือกิจกรรมติดกันก็เลยไม่ได้ว่างไปตัดคลิปตัดต่อลงช่องครับขออภัยสำหรับคนดูที่ติดตามผมนะครับแล้วก็วันนี้ ในมหาลัยจะมีกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมเปิดโลกกิจกรรมครับแล้วก็จะมีแบบ การเปิดสมัครชมรมแล้วก็จะมีชมรมอะไรบ้างจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง วันนี้ก็จะมีแบบฝนตกหน่อยครับจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง กับชมรมอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเลยครับ ซึ่งจะมีแบบจะมาถามพี่เขาว่าซุ้มเนี่ยคือซุ้มอะไรและขอพี่เขาแนะนำตัวก่อน
ชื่อฟิตรีบินลูกาครับ เป็นประธานเครือข่ายเยาวชนอิสระปัตตานีหรือไอริสครับ
อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ปี 4ครับเรียนรัฐศาสตร์ครับ
นี่เป็นซุ้มของอะไรครับ
เป็นเครือข่ายองค์กรอิสระครับ
อ๋อคือไม่ได้เกี่ยวกับองค์กรนักศึกษาใช่ไหม
แล้วคือเราเป็นองค์กรนักศึกษาแต่ว่าแค่ไม่ได้อยู่ภายใต้ของมหาลัยครับ
อ๋อ
แล้วก็
แล้วจะมีแบบงบประมาณของมหาลัย support ตรงนี้ไหม
ไม่มีครับเรากิจกรรมของเราทุกอย่างเป็นการเอาเงินจากเพื่อนๆหลายๆคนแล้วก็จากการหาทุนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วรับนักศึกษาทุกคนหรือว่าจำกัดคนไหม
เราไม่ได้จำกัดคนเข้าครับแต่ว่าประเด็นของเราเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องทางการเมืองครับก็ไหวเรื่องประเด็นทางการเมืองครับ
อ๋อการเมืองอ๋อคาดว่าปีนี้จะทำกิจกรรมอะไรบ้างคาดว่าปี
ปีนี้น่าจะมีการทำค่ายลงชุมชนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ายโรงเรียนอ๋อ
ใช่ครับเป็นการลงชุมชนไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านหรือการไปรับรู้ผลกระทบของเขาว่าได้รับผลกระทบอะไรบ้างครับ
อ๋อครับ
แล้วก็จะมีค่ายแบบสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเยาวชนที่อยู่ม.ปลายครับ
อ๋อ แล้วมีอะไรจะแนะนำคนดูไหมครับ
เดี๋ยวก็คงต้อง เราเป็นองค์กรที่เคลื่อนไหวเรื่องประเด็นทางการเมืองเราก็พยายามสื่อสารเกี่ยวกับ
อ๋อ
ให้คนภายนอกรู้จัก ปัญหาของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านมิติหลายๆมิติครับ
ครับมีสำหรับนักศึกษาที่ยังอยู่ยังแบบอยากสนใจเรื่องนี้ก็มาสมัครกับพี่เขาได้เลยนะครับ
ได้ครับครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวไปหลังจากที่เราไปแบบไปรับชมดูของซุ้มแรกคือซุ้มองค์กรใหม่คือแบบองค์กรอิสระครับแล้วก็ ต่อไปก็จะไปดูว่าจะมีซุ้มอะไรอีกไหมจะไปรับชมกันเลย เนี่ยซุ้มต่อไปคือแบบเป็นชมรมของเยาวชน ตอนนี้ก็เป็นซุ้มที่สองที่เรามานะครับเดี๋ยวมิ้นจะมาสอบถามว่าเป็นซุ้มอะไรซึ่งมีชื่อแล้วว่าเป็นซุ้มเยาวชนซึ่งมารู้จักกับพี่เขาว่าชื่ออะไรบ้างพี่ชื่ออะไรครับ
โอเคค่ะ ชื่อพรีมนะคะ ประธานชมรมเยาวชนดีเก่งกล้าของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ
พี่เรียนคณะอะไรพี่
คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อภาษาอังกฤษโอ้เด็กดี
ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่ปีไหนนี่
ปีหนึ่งค่ะ เป็นรุ่นน้องปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่ง ประธานชมรมปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้โหขนาดเลยครับทุกคนดิปีหนึ่งยังเป็นประธานชมรมได้
ก็อยากจะบอกก่อนนะคะ ว่าชมรมของเรานะคะ ก็เป็นชมรมที่จัดตั้งในมหาวิทยาลัยเป็นปีแรกเลยค่ะ ซึ่งคณะบริหารของชมรมก็จะเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งกันหมดเลยค่ะ
อ๋อคือชมรมเพิ่งก่อตั้งปีนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วชมรมเนี่ยเป็นชมรมเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะ ชมรมดีเก่งกล้า ซึ่งทุกคนรู้แล้วว่าสิ่งสามสิ่งนี้ก็คือเยาวชนควรจะมี ซึ่งในมหาวิทยาลัยได้จัดเป็นปีแรกค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่ หลักๆ แล้วก็สำคัญเลยนะคะ ในชมรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรม Challenge Bank หมายความว่า ทุกคนในมหาลัยอ่ะมีความสามารถแตกต่างกัน แล้วเราอ่ะเอาความสามารถของเรามาฝากกับชมรมนี้ค่ะ ซึ่งชมรมจะมีหน้าที่รับฟังว่าความสามารถของเราความสนใจของเยาวชนนะคะสามารถนำมาช่วยงานหรือว่าช่วยเหลือสังคมหรือมหาลัยอย่างไรได้บ้าง เวลาที่มหาลัยบอกว่าอ้าวขอพิธีกรหนึ่งคนหน่อยเราก็ประชาสัมพันธ์กับสมาชิกในชมรมที่มีความสามารถทางด้านพิธีกรนะคะ มหาวิทยาลัยก็สามารถทดแทนชั่วโมงกิจกรรมให้เราหรือไม่ก็หารายได้พิเศษระหว่างเรียนกับพวกเราค่ะ ชมรมนี้ก็จะมีความพิเศษมากๆ คือมีทุกๆมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเลยค่ะ
อ๋อนี่แหละแสดงว่าถ้าเข้าชมรมนี้จะได้ชมรมกิจกรรมด้วย
ใช่ค่ะ
ไปกิจกรรมแล้วปีนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะแต่ว่าปีนี้
ในวันนี้เหรอคะ
ในปีนี้
ในปีนี้นะคะ เราก็เพิ่งจดทะเบียนชมรมกับมหาวิทยาลัยนะคะ ในวัน
อ๋อชมรม
ก็คือเป็นชมรมใหม่เลย ก็คือวันนี้ก็รู้สึกชื่นใจนะคะ ก็มีทุกคนมาสมัครกันมากเลย โดยเฉพาะน้องปีหนึ่งพี่ปีสองนะคะ ก็
อ๋อน้องปีหนึ่งยังก่อตั้งชมรมได้ดีสิครับทุกคนนักศึกษาในมอ.นี่ไม่ธรรมดานะครับ
สนุก โอเค
แล้วก็ ขอขอบคุณคุณพี่ที่แบบ ยอมมอบความรู้นิดหน่อยในสำหรับชมรมนี้นะครับแล้วก็นักศึกษาคนไหนที่สนใจก็
ค่ะ
สามารถเข้ามา
สามารถ ขอฝากช่องทางนะคะ สามารถติดต่อทาง Facebook Fanpage ของชมรมเยาวชนดีเก่งกล้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีได้ในวันนี้เลยค่ะ
ครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ครับแล้วก็สามารถไป พูดคุยกับทางชม
ประธานชมรม
รมได้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆจากที่เราไปพูดคุยกับชมรมเยาวชนเขาให้ของรางวัลด้วยนะ รางวัลคือนี่มีแบล็คพิงค์ด้วย เดี๋ยวเราไปดูชมรมต่อไปว่าจะมีอะไรอีกบ้าง ผมขอสัมภาษณ์บางชมรมนะเพราะว่าชมรมแบบในมหาลัยนี่เยอะมากเลย น่าจะประมาณแบบ15 16 15ก็ว่าได้นะเดี๋ยวแบบ เพื่อนๆนี่เราก็มาอยู่ที่ชมรมต่อไปนะครับว่าเป็นชมรมเกี่ยวกับอะไรชมรมเนี่ย
ชมรมมุสลิมครับผม
ชมรมมุสลิมครับเดี๋ยวจะมา แล้วก็มารู้จักที่พี่เขาก่อนว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อฝันดีครับฝันดีที่ว่านอนหลับฝันดี
ฝัน อ๋อฝันดี เรียนคณะอะไรครับ
ยังไงนะ
คณะเรียนคณะอะไร
เรียนคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เอกสังคมสงเคราะห์ครับผม
อ๋อเอกสังคมสงเคราะห์อยู่
ครับปีสามครับปีสาม
ปีสามครับเป็นพี่ครับแล้วก็เดี๋ยวรู้ว่าชมรมเนี่ยชมรมเกี่ยวกับอะไรครับ
ชมรมมุสลิมเป็นชมรมที่เกี่ยวกับ การทำงานที่ขัดเกลาตัวเองนะขัดเกลาตัวเองตักเตือนพี่น้องมุสลิมซึ่งกันและกันเป็นแหล่งที่คอยรักษาอีหม่านของมุสลิมทุกท่านที่อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับซึ่ง หลักการการทำงานเนี่ยก็เหมือนกับว่า มุสลิมเนี่ยพวกเราเนาะไปเรียนในคณะใดอะไรสาขาใดก็ตามแต่ต้องมีบ้านหลังหนึ่งที่คอยที่จะ ทำให้เขาเนี่ยฟื้นฟูอีหม่านควบคุมอีหม่านของตัวเองได้อะไรเงี้ยเหนื่อยกับการเรียนก็มาหาชมรมเหนื่อยกับการเรียนเหนื่อยกับกิจกรรมก็กลับบ้านมาทำฮาลักก็มาพูดคุยเรื่องชีวิต
อ๋อ
ตักเตือนซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกิจกรรมโครงการก็มี
แล้วปีนี้คาดเดาว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็อันดับแรกเลยล่าสุดเนี่ย กิจกรรมในวันที่27นี้มีกิจกรรมสายใหญ่ที่เน้นในการเชิญชวนพี่น้องมุสลิมลงมา
อ๋อ
รวมตัวกันทำกิจกรรมละลายพฤติกรรมกัน รู้จักพี่น้องว่าคนนี้เรียนที่ไหนอะไรยังไงประมาณนั้นครับ คือไม่ใช่เรียนที่ไหนเด็กเรียนสาขาอะไรคณะอะไรถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยรู้จักกันแต่เราก็เป็นพี่น้องร่วมกัน เราจะได้มารู้จักกันตรงนี้
ครับแล้วก็เดี๋ยวสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ ชมรมมุสลิมก็สามารถไปติดต่อกับพี่เขาได้เดี๋ยวจะทิ้ง ช่องทางติดต่อนะไม่จะเป็นเฟซหรือว่าไอจีของพี่เขาเดี๋ยวจะทิ้งให้ตรงนี้นะครับ
เอาลิงก์ของ Facebook
อ๋ออันนี้เป็นของ
Facebook ชมรมเลยก็ได้
ได้ครับเขาเสนอให้ลิงก์ชมรมครับแล้วก็ ขอบคุณพี่เขาที่แบบ ให้ความรู้การสำหรับ เพื่อนๆก็จะได้ความรู้แท้ที่ว่าชมรมนี้มีอะไรบ้างก็ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไปชมรมต่อไปครับ Kecek bahaso Melayu lok. Ni kito duk nga panggil kito ประธานชมรม ni. Namo apo ประธานชมรม?
Namo sayonyo Sabil bin Husin lah.
Sabil bin Husin. Duk ngaji gapo ni?
Ngaji Fakulti Kemanusiaan dan Sains Sosial, jurusan Bahasa Melayu.
Jurusan Bahasa Melayu. Duk tahun?
Tahun yang ketiga.
Tahun yang tiga. Jadi ประธานชมรม ni?
Jadi ประธานชมรม ni lah.
ชมรม namo?
ชมรม ni ชมรมส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมมุสลิมชายแดนใต้ หรือในนามอีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อ Saudara.
Saudara, Saudara. Saudara.
Ya.
Waktu ชมรม Saudara ni ado gapo dio maso tahun ni? Ado
dalam ใน planning ภายในปีนี้ก็จะเป็น kegiatan satunya kegiatan tempatan iaitu molod atau surau.
Surau
ado. Surau ado gak, insya-Allah.
Insya-Allah.
Lepas tu, kemungkinan ada festival-festival Melayu, festival budaya akan ada tahun ni dan juga turun kampung akan ada. เรียนรู้ สู่ชุมชน Kita akan ada suara tahun ni insya-Allah.
อ๋อไม่kalau kat ชมรม saudara
Tak ada banyak kau lah.
Ah, tu bagi nak masuk main nak masuk ชมรมni ada page tak?
Kita ada page juga dalam ช่องทาง
Ah.
Facebook pun ada
Ada
juga, Instagram pun ada juga.
Instagram ada tak? Ada kita nak tahu ada tak ni atau Instagram ataupun Facebook ya ada.
Ya.
Tu pihak asal nak masuk dihubung dengan klub ya dia, klub Facebook boleh, IG boleh.
Boleh insya-Allah. Kita akan ada lah.
Atau terima kasih ada batas ชมรม dah.
Ya, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Ni showroom saudara dengan kain lepah, ada dengan bana kompang pun ada. ชมรมต่อไปชมรมยิงธนูนะทุกคน นี่โอ้โหนี่ ชมรมธนูนี่ ชมรมยิงธนูก็ต้องมีธนูนะ แล้วก็ต้องมีลูกธนูด้วยนี่ลูกธนู นี่อาเบยกำลังอธิบายอยู่ นี่ชมรมยิงธนู เดี๋ยวเขากำลังสอนอยู่นะเกี่ยวกับการยิงธนู แล้วก็จะมีเป้าอยู่นะข้างๆ ชมรมชื่ออะไรนี่
ชมรมอาสาพัฒนาชนบทค่ะ
อ๋ออาสาชมรมอาสาครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวแรกๆก็ทำความรู้จักก่อนพี่ชื่ออะไรครับ
ได้ค่ะ พี่ชื่อนางสาวนุรุญยนาตรีมีนะคะ ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นประธานชมรมอาสาพัฒนาชนบทของปีนี้อยู่ค่ะ
อ๋อเป็นประธานนะประธานเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ
อยู่เรียนคณะอะไรอ่ะ
อยู่คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาสุขศึกษาค่ะ
อ๋อสะ คณะไหนนะ
สุขศึกษา
สุขศึกษาอ๋อ
ค่ะโทพละค่ะโทพละ
ครูพละครูพละ
ค่ะ
ปีสามใช่ไหม
ปี3แล้วค่ะ
อ๋อแล้วชมรมอาสาเนี่ยชมรมเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ค่ะชมรมอาสานะคะก็คือจะเป็นการชมรมที่เราอะทำพื้นที่ลงพื้นที่ทำค่ายไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่าชุมชนค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะลงไปเนี่ยเราจะมีทีมที่ไปสำรวจค่ายก่อนแบบไปคุยกับ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านเอ่ยหรือว่าผอเอ่ยว่าเราจะมา
อ๋อ
ลงชุมชนนี้นะแล้วก็เราจะเป็นการแบบไปส่งเสริมเขาเช่นแบบไปทาสีโรงเรียนไปทำกิจกรรมร่วมกับน้องชุมชนแล้วก็ไปพัฒนาชุมชนนั้นให้ดีขึ้นค่ะ
อืมแล้วก็ปีเนี้ย จะมีกิจกรรมอะไรบ้างภายในชมรม
ค่ะหลังจากนี้นะคะก็หลังเปิดโลกกิจกรรมเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมอาสาสัมพันธ์ค่ะแล้วก็เป็นการกิจกรรมที่ทำความรู้จักนะคะแบบอาสาสัมพันธ์ร่วมกับน้องๆปีหนึ่งกับพี่คณะกรรมการชมรมแล้วก็หลังจากนี้ก็คือจะมีเป็นค่ายค่ะเป็นค่ายสายใยค่ะแต่ว่าสถานที่เนี่ยพี่ชมรมก็จะแบบสำรวจดูก่อนว่าได้สถานที่ไหนแล้วก็จะพาน้องๆเนี่ยไปร่วมทำค่ายกันประมาณ3
อ๋อ อ่า
วัน 2 คืนค่ะ
อ๋อครับแล้วถ้าน้องๆที่สนใจอะอยากมีช่องทางติดต่อ กับชมรมอ่ะ
ค่ะติด
มีช่องทางไหนบ้างอ่ะ
ค่ะติดต่อนะคะก็คือตอนนี้มี Facebook ค่ะอาสาตานีค่ะแล้วก็ Instagram ค่ะ
อ๋อ
RSA แล้วก็underscore ตานีค่ะอาสาตานี
เดี๋ยวทิ้งนะทิ้งนี่แล้วก็ไปติดตามได้เลยนะเพื่อนๆ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ ขอบคุณพี่มากที่แบบให้ความรู้นิดหน่อยเกี่ยวกับชมรมนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ติดต่อทางเพจของชมรมได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่เราก็ถึงหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆที่วันเนี้ยเราไปดูชมรมว่ามีชมรมอะไรบ้างมีแบบมีเยอะมากอะชมรมในมหาลัยของเรานะคือแบบมีแบบที่น่าสนใจทั้งนั้นเลย ผมก็ได้สมัครหลายชมรมอยู่นะ แล้วก็เพื่อนๆน้องๆ หรือว่าพี่ๆที่ยังไม่รู้ว่าในมหาลัยหรือไม่สามารถมาวันเนี้ยก็สามารถไปดูใน คลิปของผมได้ว่าคลิปของผมได้เลยนะว่ามีชมรมอะไรบ้างก็สนใจก็สามารถไปทักเพจหรือว่าทักแชทของพี่เขาได้เลยว่าจะสมัครยังไง แล้วก็เปิดรับสมัครเมื่อไหร่บ้างกับชมรมนะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆนะที่สนใจ ชมรมแล้วก็ สำหรับคนเป็นความรู้สำหรับคนนอกว่าจะได้รู้ว่าในมหาลัยของเราเนี่ยมีองค์กรชมรมอะไรบ้างในมหาลัย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ